คุณตา
เราเดือน3นึกแหละ
เดือน 3นะ
เดือน2เดือน3แหละ
ครับผมก็คือแห้งไปเลยนะตานะ
แห้ง
อ๋อ โอ้หายากนะต้นนี้ทุกวันนี้คุณตา
โอ้ มันขึ้นแล้วมันเอาไว้เลยนี่
อันนี้ตั้งใจไว้เลยเหรอ
เอาไว้
จะไว้ทำไม้กวาดบ่โอ้โห
ทำไว้กวาด
อันนี้คือใช้ไม่ได้ใช่ไหมนี่
ตัวนี้อะไรแบบนี้ มันถอนออกในจากในทางเดินนะ
อ๋อถ้าถอนออกแล้วมันจะอ่อนอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่ อ่อนอย่างนี้เราไม่มัน ใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันไม่แข็ง
แต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้มันแห้งเองนี่มันจะแข็งมาก
แข็ง
กว่าดีมากนะตานะ
นี่
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับแต่ตอนนี้กำลังพอดีนะตานะ
เอาฟางอะไรใส่ฟางไม่ได้ให้กินหรอกว่าไว้ตะปูนอนให้มันนอน
โอ้สปอร์ตกทมอีกแล้ว <laughs> ฟางไม่ได้ให้กินเลย
มันกินก็กินน้อยแต่ให้มันนอนเนี่ยเยอะ
ปูให้นอนเยอะกว่าทำไมถึงอยากจะปูครับ
พอค่ำมาก็ พาเลยก้อนหนึ่ง
ราดให้มานอน
ปู
แล้วมานอนตรงที่เราปูไหม
มานอนถ้าเราปูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้มาพากันรีบมานอน
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยนะ
มันเคยนอน
คือถ้าเห็นฟางผ่าบนขี้วัวนี่มันรู้เลยว่ามีที่นอนให้มันแล้ว แล้วมันนอนดีไหมคุณตา
ดี ถ้ายุงไม่กัดถ้ายุงกัดไม่นอนนะ
ครับผม คุณตาคิดว่าน่าจะเป็นทหารมาบริหารใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
เหตุการณ์นั้นก็ไม่มีเลย ทหารต้องเอาละ
มาผ่านช่วงวิกฤตไปก่อนเนาะ ครับผม โอ้หญ้าคุณตาเยอะเหมือนกันนะนี่นะ
เยอะก็ไม่กี่วันเนาะทำให้มันกิน
วันหนึ่งนี่ ตีเป็นเงินนี่ วันละกี่บาทเลี้ยงวัว
ถ้ายา5-6 กระสอบก็กระสอบละ50 บาทครับ หลายตังค์เลย
แล้วค่าแรงตัวเองล่ะ
ค่าแรงตัวเองไม่ได้คิด
เอา
ไม่เอา
ไม่ได้คิดค่าแรงเลยเหรอ
ไม่คิด
แล้วมันคุ้มเหรอคุณตา
ไม่คุ้มก็ไม่ว่าแล้ว ทำไปอย่างนี้แหละ
ไม่คุ้มก็ไม่ว่า เขาทำไปอย่างนี้
ก็เลี้ยง
แสดงรู้อยู่ว่าทำไปมันก็ขาดทุน
ขาดทุน
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
แต่ก็ทำไป
ทำไป ก็เลี้ยงมันแล้ว ทำยังไง
ผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น
ถ้าไม่มีก็ เราก็สบาย
สบายคือ
สบายไม่ได้ลำบาก
แล้วคุณตาอยากจะสบายหรือว่าอยากจะลำบาก
สบายอยากสบายอยู่แต่ว่ามันสบาย มันจะอยู่ได้ไหมไม่ทำงานไง
อ๋อครับผมผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น
อยู่ จะอยู่ได้ไหม
เราสบายได้แต่ว่าไม่ได้ทำงานนะไม่มีประโยชน์นะคุณตานะ
ถ้าวันหนึ่ง ไม่มีประโยชน์อีก
แสดงว่าทำแบบนี้มีประโยชน์แน่นอน
ประโยชน์
มาผมช่วยยกน่าจะไม่ไหวแล้วแหละ แค่เดินได้ก็บุญแล้วเนี่ย <laughs> โอ้หนักนะผู้ชมครับไอ้ทำบาปคนเฒ่าคนแก่มาตัดหญ้าเนี่ย อันนี้คือเคียวที่ซื้อใหม่นะ
ซื้อใหม่เลย
ปีนี้หายไป2 <laughs> กี่บาทอาตานี่
50 บาท
50 บาทโอ้ระดับเศรษฐีมีปัญหาหรอก <laughs> หายได้อีก20 อันเลยนะ อันนี้เหลือ7ตัวนะตานะ
เหลือ7 ตัว
โอ้ทำไมใช้ได้นะตาเนี่ย สภาพดีอยู่นะ
สภาพดีอยู่
ไม่ได้ขี้เหร่นะไม่ได้เหลือแต่กระดูกนะ
ไม่ได้ขี้เหร่แล้วไม่ ว่าจะผอมก็ไม่ผอม
พอดูได้นะตานะ
พอดูได้บางคนนะวอ
เป็นยังไงอะตา
มันผอมนี่ ยากินไม่พอมัน
ผิวพรรณเขาสวยนะตานะ ใช้ได้เลยแหละ ถ้าจะผอมก็คือตัวใหญ่ฝั่งนู้นนะตานะแต่ก็ไม่ผอมเท่าไหร่นะผมว่านะ
ตัวใหญ่ ไม่ผอมเท่าไหร่
พอดูได้ทุกตัวนะ แสดงว่าเหลือน้อยหญ้าเหลือ หญ้าพอดีนะ พอกินได้นะ
พอดี พอดีแต่ว่าเจ้าของเนี่ยจะไปเอาเนี่ยไม่ได้มันไกล โน่นอยู่ ติดห้วยตะทัน
โอ้เกือบ
สวน
15 กิโลนะ คืออายุ มากแล้วนะสังขารก็เริ่มไปแล้วตานะ ปีที่ก่อนเยอะกว่านี้นะ แล้วก็หญ้าไม่พอ มีผอมบ้างนะ ล้มบ้างนะคุณตานะ ครับผม
แต่ก่อน11 12 13
โอ้เยอะเกินไป
แต่
เกินกำลังไหมตอนนั้น
เกินเลยจะไปยังหนุ่มอยู่ไปหาที่ไหนไปนู่น ปรังกู
ยังหนุ่มนี่คืออายุเท่าไหร่ยังหนุ่ม เมื่อกี่ปีที่แล้วยังหนุ่ม
5-6 ปี
โอ้6 <laughs> ปีแล้วยังหนุ่มไอ้เหี้ย
ยังนี่เรื่องแก่70 กว่าแล้ว
โอ
ก่อน้ก็70 71 72เอานี่
อ๋อตอนนั้น60 65 66ยังหนุ่มอยู่นะ
ตอน 60 66
ยังมีแรงนะ
ยังมีแรง
ครับผมแต่ตอนนี้แก่แล้ว
แก่แล้วไปไม่ไหว
อ๋ออันนั้นอะไรอะตา
นั้น
แห
แห่ไว้เช็ดหัว
ไหนเอามาดูหน่อยอะตา
ดูยัง
ทุกวันนี้ยังเช็ดอยู่ไหม
เช็ด ว่านี่มัน
สูตรโบราณเลยบ่นี่
สูตรโบราณนะแห่นี่
อ๋อนี่นะตานะ อ๋อนี่คือแห
แห่
เช็ดวัว
เช็ดตัว
คนเฒ่าคนแก่เราทำแบบนี้นะ
เขาแต่ก่อนเขาเอาแต่นี่เช็ด
ทำไมต้องเอาแหเช็ดอะตา
ให้อันนี้มันออก
ให้อะไรออก
มันมีเหมือนขี้ไก่อะไร
อ๋อครับผม
คนน่ะ
ถ้าเช็ดแล้ววัวจะสุขภาพดีขึ้น
มันจะ ดีนี่ สวย
อ๋อผิวจะเงาผิวจะวาวนะ
ผิวมันจะสวย
ถ้าไม่ใช้แหใช้อย่างอื่นได้ไหม
ได้เอาผ้าอะไรก็
อ๋อ
เช็ดได้
ครับผมแต่ถ้าใช้แหก็คือดีที่สุดนะ
ดีที่สุด
เพราะว่ามันน่าจะมี เนี่ยมีปมมีอะไรหน้าตานะ เหมือนกับเป็นผ้าขัดได้นะ โอ้ทำไมวัวของตาไอตัวเล็กๆเนี่ยมันอ้วนหมดเลยนะตานะ
อ้วนแล้วมันไหนกินนมด้วย
อ๋อ
อย่างกินนมได้นะ
ยังกินนมอยู่บ่
เออ
ทำไมไม่แยก
แยกไม่ได้มันมีที่แยก
แล้วไอ้สองตัวนั้นทำไมอยู่แค่สองตัว
แยกก็ออกมันเวลากิน หญ้ากินอะไรก็ชน
อ๋อครับผม
เหรอ ตัวมันใหญ่
แต่ว่าคอกวัวปีนี้ไม่เละนะ
เออก็ฝนไม่ตก
ปกติวัวเยอะเละนะผมว่านะ
เละ
แต่ตอนนี้กำลังพอดีนะตานะ
เอาฟางอะไรใส่ฟางไม่ได้ให้กินหรอกว่าไว้ตะปูนอนให้มันนอน
โอ้สปอร์ตกทมอีกแล้ว <laughs> ฟางไม่ได้ให้กินเลย
เออมันกินก็กินอร่อยแต่ให้มันนอนเนี่ยเยอะ
ปูให้นอนเยอะกว่า
เออ
ทำไมถึงอยากจะปูฮะ
พอค่ำมาก็ พาเลยก้อนหนึ่ง
ราดให้มันนอน
ปู
แล้วมันนอนตรงที่เราปูไหม
มานอนถ้าเราปูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้มาพากันรีบมานอน
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยนะ
เออมันเคยนอน
คือถ้าเห็นฟางผ่าบนขี้วัวนี่มันรู้เลยว่ามีที่นอนให้มันแล้ว
เออ
แล้วมันนอนดีไหมคุณตา
ดี ถ้ายุงไม่กัดถ้ายุงกัดไม่นอนนะ
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี ฟางปูให้นอนเนี่ยมันนอนดี
นอนดี
มันจะชอบนอนบนฟางด้วยซ้ำไปอ๋อ แล้วถ้าเกิดเราไม่ปูล่ะนอนตรงไหน
ไม่นอนไม่นอนมันก็ยืนอยู่งั้นแหละ
อ๋อ
เราหาฟางกวาดนั้น วางควางให้มัน
ครับผมเหมือนตรงนั้นนะตานะ
เออตรงนั้นมันปูไว้ตรงนั้นอ่ะให้มันนอน
ทำมานานแล้วหรือยังแบบนี้
ทำมาทุกปีแบบนี้
ปู ที่นอนให้วัวนะ
เออ
อ๋อครับผมอันนี้ต้นอะไรครับคุณตา
ต้นอะไรเราเรียกเนี่ยต้น อะไรเราลืมแล้วชื่อมัน
<laughs> สมัยผมเด็กๆเขาใช้ทำไม้กวาด
ไม้กวาดนะนี่ทำกวาด
คุณตายังทำอยู่ไหมทุกวันนี้
ทำแต่ไม่มี ทำเอาไว้กวาดนี่
ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้ต้องให้มันแก่หน่อยยังอ่อน
อ๋อ
เอาไม่ได้
รอให้กิ่งมันแก่ก่อน
ให้มันออกดอกออกอะไรจน มีเม็ดมีอะไรเนี่ย
อ่า
มันจะแก่แล้วมันจะ ถ้ามันแก่แล้วมันจะตายเอง
ครับ
ตายเราเอาตัดเอา
อ๋อ คือไม่ต้อง ตัดก่อน
ตัดก่อนโน่น
รอให้มันออกดอก
ตัดก่อนเราไปตากไว้ไม่รู้จะแห้งเลย
อ๋อ
อยู่ในโคนไม้เลย
ครับผมไม่คือถ้าสมมติว่าเราตัดก่อนเนี่ยมันก็ใช้ไม่ดี
ใช้ไม่ดี
แต่ถ้ารอให้มันออกดอกแล้วมันแห้งตายของมันเอง
มันจะแข็ง
อ๋อช่วงไหนที่มันตายคุณตา
เราเดือนสาม นู่นแหละ
เดือน 3นะ
เดือนสองเดือนสามแหละ
ครับผมก็คือแห้งไปเลยนะตานะ
แห้ง
อ๋อ โอ้หายากนะต้นนี้ทุกวันนี้คุณตา
โอ้ มันขึ้นแล้วมันเอาไว้เลยนี่ ไม่ได้
อันนี้ตั้งใจไว้เลยเหรอ
เอาไว้
จะไว้ทำไม้กวาดบ่
เออทำไว้กวาด
โอ้โห อันนี้คือใช้ไม่ได้ใช่ไหมนี่
ตัวนี้อะไรกับนี่ มันถอนออกนี่จากในทางเดินนะ
อ๋อถ้าถอนออกแล้วมันจะอ่อนอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่ อ่อนอย่างนี้เราไม่มัน ใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันไม่แข็ง
แต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้มันแห้งเองนี่มันจะแข็งมาก
แข็ง
กว่าดีมากนะตานะ
ดี
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ